คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จระดับสูง หลายคนเขาไม่ได้มาจากบ้านที่รวยมาตั้งแต่ตอนเขาเกิด เขาไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง เขาไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา เขาไม่ได้โอ้อวดว่าตัวเองรวย ยิ่งตอนที่พวกเขาประสบความสำเร็จจนร่ำรวย คุณก็จะเห็นว่าหลายคนพวกเขาใช้ชีวิตแบบธรรมดา เขาอยู่แบบเงียบๆ ติดดิน มีน้ำใจ แต่เขาทรงพลังค่ะ พวกเขาไม่ได้ต้องการการยอมรับจากสังคม เพราะพวกเขาเข้าใจว่าหลักการสำคัญของความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร และแน่นอน วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบสอง นิสัยที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้คนรวยเขาแตกต่างจากคนทั่วไป และถ้าคุณอยากรู้ว่าความรวยแบบเงียบๆ คุณจะต้องมีนิสัยอะไรบ้าง หรือคนเหล่านั้นเขาสร้างความมั่นคงมั่งคั่ง จนเขาเติบโตและเป็นคนรวยแบบเงียบๆได้ยังไง เรามาฟังทั้ง สิบสอง ข้อนี้กันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ไม่อวดรวย เพราะเขาให้เงินพูดแทนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ความรวยแบบเงียบไม่จำเป็นต้องโชว์ว่ามั่งคั่ง ด้วยเสื้อผ้าที่หรูหรา ด้วยรถซุปเปอร์คาร์ ด้วยชีวิตที่ฟุ่มเฟือย พวกเขาเข้าใจดีว่าการแสดงออกถึงความร่ำรวย การเป็นคนรวยจริงๆ มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ คนที่พยายามโชว์ให้โลกเห็นว่าตัวเองรวย มักจะเป็นคนที่ต้องการการยอมรับ แต่คนที่เขารวยเงียบ เขาจะปล่อยให้ผลลัพธ์ ปล่อยให้ทรัพย์สินของพวกเขาเป็นสิ่งที่พูดแทนค่ะ พวกเขาอาจจะใส่นาฬิกาธรรมดา ขับรถที่ไม่ได้หรูหราราคาแพงมาก แต่เขามีพอร์ตการลงทุนที่มั่นคง มีทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้แบบเงียบๆ และเขาใช้ชีวิตตามหลักการที่พวกเขาไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง แต่ถ้าคุณเห็นเศรษฐีที่ร่ำรวย แล้วเขาประกาศให้โลกรู้ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรวยปลอมๆนะคะ บางคนการสร้างตัวตนก็เป็นโอกาสหนึ่งในการเปิดโอกาสทางธุรกิจ เพราะฉะนั้นคำว่าร่ำรวยมันก็มีทั้งสองแบบ ทั้งแบบที่แสดงตัวและไม่แสดงตัว อันนี้เราไม่ได้รวมถึงคนที่พยายามทำตัวหรูหราอู้ฟู่อ้าฟ้า แต่เบื้องหลังกลับเป็นเพียงแค่คนที่เที่ยวยืมเงินคนนั้นคนนี้ เพื่อเอามาสร้างความหรูหราฟุ่มเฟือยให้กับตัวเอง เป็นคนละเรื่องกัน คุณก็ต้องแยกให้ออกด้วยนะคะ ข้อที่สอง คนที่เขารวยแบบเงียบ เขาโฟกัสที่การลงทุน ไม่ใช่โฟกัสที่การใช้จ่าย แทนที่เขาจะนำเงินที่ได้ทั้งหมดไปซื้อข้าวของต่างๆที่เขาต้องการ แต่พวกเขาเลือกที่จะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน สมมุติเขามีเงินก้อนจำนวนหนึ่ง เขาจะใช้เงินนั้นไปลงทุนในการสร้างกระแสเงินสด สร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ใช้มันเป็นเงินเย็น เอาไปนอนไว้ในพอร์ตการลงทุนใดสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้เงินของเขางอกเงยค่ะ พวกเขารู้ดีว่าเงินที่ใช้จ่ายไป ถ้าซื้อของมันก็จะหมดไป ถ้าฟุ่มเฟือยกับของราคาแพงในสักวันหนึ่ง สิ่งของเหล่านั้นก็จะลดคุณค่าลงไปตามกาลเวลา แต่เงินที่เขาใช้ลงทุน มันคือเงินที่นับวันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในการซื้อทองคำ ลงทุนในหุ้น ลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้ค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะงอกเงยได้ก็ต่อเมื่อคุณมีความรู้ในเรื่องนั้น จำไว้ว่าเศรษฐีทุกคนไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่รู้ เขาศึกษารายละเอียดต่างๆก่อน เขาไม่โลภมาก ดังนั้นโอกาสที่เขาจะโดนหลอกก็เป็นไปได้น้อย ส่วนมากคนที่คิดว่าเงินลงทุนไปแล้วก็ได้กลับมาง่ายๆ เหล่านั้นน่าจะโดนหลอกมากกว่านะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเงินก้อน และเป็นเงินเย็น แล้วคุณอยากจะทำธุรกิจหรือทำให้เงินงอกเงย ครูเก๋แนะนำให้คุณศึกษาเรื่องของการทำในสิ่งเหล่านั้นให้ดีค่ะ ให้ความสำคัญกับคุณค่าที่คุณจะได้ใช้เงินนั้น ให้เงินนั้นเป็นเงินที่จะกลับมาหาคุณได้ในอนาคตจริงๆ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดีก่อนการลงทุนนะคะ ข้อที่สาม เศรษฐีที่เขารวยเงียบ เขาไม่ใช้เงินเพื่อซื้อความประทับใจจากคนอื่น คนรวยเขาเข้าใจว่าคนที่รักเราจริงๆ ไม่ได้รักเราเพราะเงินของเราหรอกค่ะ พวกเขาจึงไม่ได้ใช้ความพยายามใช้เงินเพื่อซื้อความรัก ซื้อการยอมรับจากคนรอบข้าง หรือว่าซื้อสัมพันธภาพที่ดี พวกเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีหรือกัลยาณมิตรที่แท้จริง ต้องมาจากความจริงใจ และมาจากคุณค่าภายใน ไม่ใช่แค่จำนวนเงินในบัญชีค่ะ พวกเขาเลือกที่จะลงทุนในตัวเอง พัฒนาความสามารถ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น มากกว่าใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ชั่วคราวค่ะ ข้อที่สี่ พวกเขาจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด คนที่ฉลาด คนที่ประสบความสำเร็จ มักจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าเป็นคนพูด พวกเขาไม่เสียเวลาอวดตัวเอง หรือไม่ได้พยายามสร้างภาพ และพวกเขาตั้งใจฟังคนรอบข้าง เพื่อจะได้เรียนรู้และเข้าใจโลกให้มากขึ้นค่ะ พวกเขารู้ว่าการฟังจะช่วยให้เขาเข้าใจหรือเข้าถึงข้อมูลได้ดีกว่า และยังทำให้พวกเขาสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ นี่ก็เลยเป็นนิสัยที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนรวยก็เลยยิ่งได้เปรียบขึ้น เพราะคนที่ฟังมากกว่าจะได้วิเคราะห์ข้อมูลและได้เปรียบในเรื่องราวต่างๆที่มากกว่าค่ะ ข้อที่ห้า คนรวยเขาให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงินค่ะ เงินสามารถหาใหม่ได้ แต่เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า คุณมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันต่อวัน หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดไป ย้อนคืนไม่ได้ด้วย คนรวยเงียบ เขาให้ความสำคัญกับการบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพ มากกว่าการเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ พวกเขารู้ว่าทุกนาทีที่เสียไป เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ได้ นั่นก็คือพวกเขาใช้โอกาส ซึ่งบางครั้งการมาของโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆ หากคุณพลาดโอกาสสำคัญที่จะสร้างอนาคตที่ดี คุณอาจจะไม่ได้รับสิ่งนั้นอีกเลย ดังนั้น พวกเขาจึงจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะทำ เขาเลือกใช้เวลาของเขาให้คุ้มค่าที่สุด เขาเลือกทำในสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน สิ่งที่ทำเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะส่งผลดีต่อชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกฎ แปดสิบยี่สิบ นั่นเองค่ะ ข้อที่หก คนรวยมีแหล่งรายได้หลายทาง คนรวยเงียบเขาไม่พึ่งพารายได้จากงานประจำอย่างเดียวนะคะ แต่พวกเขาจะสร้างแหล่งรายได้หลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน การทำอสังหาริมทรัพย์ การทำธุรกิจ หรือแม้แต่ Passive Income จากแหล่งรายได้ที่หลากหลาย พวกเขาเข้าใจว่าการมีรายได้จากหลายช่องทางจะทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน และพวกเขาก็สามารถรับมือกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อที่เจ็ด คนรวยไม่เสียเวลาไปกับเรื่องดราม่าและก็ข่าวซุบซิบ พวกเขาเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตเติบโต ไม่เสียเวลากับเรื่องดราม่า เรื่องการนินทาคนอื่น เรื่องเอาเวลาไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ มันเสียเวลาชีวิตแล้วมันก็เปลืองสมองมากๆเลยค่ะ ดังนั้นคนรวยเงียบเขาเข้าใจว่า พลังสมองของพวกเขามีค่า มากกว่าจะไปเสียใจกับเรื่องไร้สาระค่ะ ข้อที่แปด คิดแบบระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น พวกเขาเข้าใจดีว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงจะต้องใช้เวลา ต้องใช้วินัย พวกเขาเลือกที่จะลงทุนระยะยาว แทนที่จะมองหากำไรระยะสั้น และพวกเขาพร้อมที่จะอดทนเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืนมากกว่า ข้อที่เก้า มีวินัยทางการเงิน พวกเขาไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว มีการวางแผนทางการเงินอย่างเป็นระบบ พวกเขาเข้าใจว่าความร่ำรวยไม่ได้มาจากการหาเงินเยอะๆเท่านั้นนะคะ แต่มันมาจากการที่คุณรู้จักบริหารจัดการเงินอย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ ข้อที่สิบ ไม่กลัวความล้มเหลว แต่เรียนรู้จากมัน ความรวยเงียบเข้าใจอยู่แล้วค่ะว่า กว่าที่เขาจะรวยกว่าที่เขาจะหาเงินมาได้ขนาดนั้น บางคนคิดว่าเขาต้องรอให้พร้อมรอทุกอย่างเพอร์เฟกต์ แล้วเขาลงมือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยค่ะ พวกเขาลองผิดลองถูก พวกเขาใช้ประสบการณ์ชีวิต พวกเขาก็เคยล้มเหลวมาก่อน ดังนั้นพวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว การลงมือทำอะไรก็ตามเขาลงมือทำทั้งๆที่กลัว พวกเขาไม่กลัวผิดพลาด แต่ใช้มันเป็นบทเรียนและพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่สิบเอ็ด จงรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งกว่า ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ จงเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณคบ ถ้าคุณอยู่กับคนที่ขี้นินทาห้าคน คุณจะเป็นคนขี้นินทาคนที่หก ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดลบห้าคน คุณจะเป็นคนคิดลบคนที่หกค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร ถ้าคุณอยู่กับคนที่ดีมีกัลยาณมิตร เป็นคนที่ส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจคุณ คุณก็จะเป็นคนแบบนั้นเช่นเดียวกัน จงเลือกอยู่ใกล้คนที่เป็นคนเก่ง คนที่มีความสามารถ คนที่มีแนวคิดที่ดี คนที่ช่วยให้คุณเติบโต และจงเรียนรู้จากประสบการณ์ที่พวกเขาได้ทำสำเร็จมาก่อนค่ะ ข้อ สิบสอง รู้ว่าเงียบดีกว่าการพูดมาก คนที่เขารวยเงียบ เขาเป็นคนประเมินสถานการณ์เก่ง เขาไม่ได้พูดทุกเรื่องที่เขาคิด เขารู้ว่าบางครั้งความเงียบเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากกว่าการเสียงดังซะอีก การรวยแล้วประกาศให้ใครต่อใครรู้ว่าคุณรวยคุณมีเงินมากมาย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดี โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่จะยินดีกับคุณ และก็เต็มไปด้วยคนที่จะอิจฉา พร้อมที่จะทำร้ายคุณลับหลังเสมอ ดังนั้นพวกเขาก็เลยเลือกเงียบ แล้วทรงพลังมากกว่า พวกเขาเข้าใจว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น พวกเขาเลือกที่จะให้ผลลัพธ์พูดแทน และเขาก็ประสบความสำเร็จแบบแท้จริง และก็มีความสุขอยู่กับตัวเองค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่าทั้ง สิบสอง ข้อนี้เป็นนิสัยของคนรวยแบบเงียบๆ ที่ต่างจากคนทั่วไป ต่างจากการโอ้อวด ต่างจากการที่ป่าวประกาศ ทบทวนให้อีกครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง พวกเขารวยแต่ไม่อวดรวยค่ะ ข้อที่สอง เขาโฟกัสไปที่การลงทุนมากกว่าการใช้จ่าย ข้อที่สาม เขาไม่ใช้เงินซื้อความประทับใจ ข้อสี่ เขาฟังมากกว่าพูด ข้อห้า เขาให้ความสำคัญกับเวลา ข้อหก มีรายได้หลายช่องทาง ข้อเจ็ด ไม่สนใจเรื่องดราม่า ข้อแปด เขาคิดแบบระยะยาว ข้อเก้า มีวินัยทางการเงิน ข้อสิบ ไม่กลัวความล้มเหลว ข้อสิบเอ็ด รายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งๆ และข้อสิบสอง เงียบเพื่อให้ทรงพลังค่ะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าทั้ง สิบสอง ข้อนี้เป็นแนวคิดที่ดี และถ้าคุณนำไปปรับใช้แล้วล่ะก็ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ และอยู่ได้อย่างสงบและมีความสุขค่ะ และถ้าใครชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปในแนวพัฒนาตนเองแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ